สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ นี่ใครกำลังหารถเชิงธุรกิจไปวิ่งงานหรือว่าไปใช้ประกอบในธุรกิจนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว Entry นั่นเองนะคะ ลูกค้าเบสิกของรถวิ่งงานเลยนะคะ ตัวนี้แน่นอนว่ามาพร้อมล้อกระทะแบบนี้อยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ภายในสวยนะคะ คันนี้วิ่งน้อยนะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะคะ อ่ะ เลขไมล์ให้ดูเลย อยู่ที่สองหมื่น
น้อย
กว่านะคะ เลขไมล์แท้แน่นอนลูกค้า แล้วก็คันนี้มี warranty จากศูนย์นะ
อ่า
ลูกค้าเข้าศูนย์โตโยต้าต่อได้เลยนะคะเป็นเบาะหนัง
แล้ว warranty แล้ว warranty เขาไม่ได้ให้น้อยนะจ๊ะ warranty ห้าปีแสนห้ากิโลไปเลย อ่า มาถึงสภาพเบาะสวยมากลูกค้า แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานนะคะ หน้าจอสัมผัสของ Toyota แท้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าคันนี้เขาให้จอมาต่อบลูทูธได้ Smart Device Link Android Auto Apple CarPlay ครบจบภายในตัว Entry ตัวนี้เลยนะคะ
แอร์เย็นนะคะคันนี้
แอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิม Toyota
เนาะโตโยต้า
อ่า แล้วที่สำคัญคันนี้เป็นเพลาลอยด้วยนะคะ ดุมล้อนะคะ แล้วก็ล้อบรรทุกนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกติยังใหม่อยู่นะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้ามาดูสภาพกันก่อนได้เลย บรรทุกได้นะคะ ลูกค้ามาดูด้านหลัง
อ่ะด้านหลังนี่รายละเอียดนะคะ ความสูง คันนี้สูงภายในสองเมตรสิบ
สองเมตรสิบ
ก็คือขนาดมาตรฐานนะคะ
แต่สูงนะสูงสูงเพลาเนื่องจากเป็นเพลาลอยรถดูสูงมากนะคะ อ่ะด้านใน ไม้เมยนะคะ มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสแตนเลสไม่มีรั่วนะคะ ก็ถ้าซื้อไปไม้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ไม่แพงแต่ว่าสแตนเลสไม่รั่วแน่นอนอ่าใช้งานได้ปกติ ในส่วนของช่วงล่างนะคะลูกค้า
จัดเต็ม
โช้คบรรทุกซิ่งนะคะ ลูกค้าเสริมแหนบเพลาลอยมาคันนี้ครบจบในคันเดียวเลยขนของได้สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าราคาก็ไม่แรงด้วย
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
อ่า
เดินทางกันเข้ามาได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ทางร้านเปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ นักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะ ติดกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงด้วยนะคะ สถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ หรือว่าลูกค้าปักหมุดมาได้เลย อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ เดินทางสะดวกนะคะ มีที่จอดรถให้ อ่ะ เครื่องยนต์ดีกว่าคันนี้
อ่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ สองจุดสี่ นั่นเอง ดูลูกค้าดูด้วยตาเปล่าก็ทราบแล้วว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ดูจากแต้มสีนะคะ แต้มสีครบทุกจุดมาจากป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีปัญหามีใบคุ้มครองให้จากสคบค่ะ มาถึง ราคากันแล้วราคา คันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เสริมแหนบ เสริมโช้คเพลาลอยเรียบร้อย ราคานี้คุ้มๆ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลย สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ